สึกไม่ต่ำไปเปล่าวะ อ่ะฮัลโหล อันนี้ใกล้มากเลยยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อันอี คุณผู้ชมอย่างที่เรารู้กันว่า part ที่แล้วเราได้บอกว่าเนี่ยมันมีการอัปเดตมี new character ใช่ไหมมันมีแบบ character มาใหม่ตัวละครใหม่เข้ามาอะไรอย่างงี้อันก็แบบอยากได้เพราะพลาดจากโมอาอันเนี้ยคุณผู้ชมไม่ได้ดูคลิปนะเพราะว่าคลิปนั้นอ่ะมันพังคลิปนั้นอันลงทุนเพชรไปประมาณ100เพชร เพื่อซื้อโมอาแฮนคอก2ครั้งแล้วก็แม่งไม่ได้ด้วยโอเคคุณผู้ชมวันนี้เราอยากได้เพโรน่ามากๆตอนนี้อันมีอยู่82เพชรเพราะเมื่อกี้อันทำกิจกรรมโซโล่อะเล่นบทเรื่องราวของวันพีซอะแล้วมันก็จะได้เพชรมานะโอเคอันก็แบบสะสมมาในระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นอันน่าจะสุ่มได้แค่2ครั้งครั้งแรกอะ step แรกอะมัน30เพชรได้11อันเว้ยอันที่2อะ40เพชรได้11อันแล้วก็ได้4ดาวอะ1ตัวแน่นอนคุณผู้ชมเรามาดูอันนี้ก่อนนี่อ้าวไม่โหลดสักทีคืออาจจะมีเสียงก่อสร้างนิดนึง โอเคเพโรน่า 1% เพโรน่าภาค skip 2 ปีแล้วนะอันเนี้ยสาธุขอให้ได้ขอให้โดน ปึ๊บฮัลโหล สาธุอยากได้จริงๆคุณผู้ชมอยากได้แบบตัวละครใหม่ๆบ้างเอามารีวิวอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบตามช่องอื่นทันบ้างไม่ใช่ว่าแบบแม่งรีวิวแต่ตัวละครที่แบบแม่งมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย กูก็อยากได้ตัวละครใหม่ๆมา skip เลยแล้วกันมาฮัลโหล ไม่ได้อ่ะโอ้ยคุณผู้ชมครั้งต่อไปเนี่ยได้สีดาวแน่นอนหนึ่งอันแต่ไอ้สีดาวมันอะยังไม่แน่ใจว่าแม่งจะเป็นเพโรน่าหรือเปล่าด้วยนะสาธุขอให้ใช่ถ้าไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ก็รีวิวตัวนั้นแหละตัวที่ได้ตัวไหนกูรีวิวตัวนั้นแหละ skip เลยคุณผู้ชมไม่รอช้า ได้ซันจิ ได้ซันจิแล้วซันจิตัวนี้อ่านเคยเล่นแล้วนะโอ้ สั่งแม่ง ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวค่อยเก็บเพชรแล้วก็มาทำใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน กูอยากเป็นลมคุณผู้ชมเราขอมาเล่น challenge กันเหมือนเดิม challenge ก็ยังเก็บของยังไม่ครบเหลืออีกเยอะอยู่ เหลืออีกเป็นเบื่อเลย อ่ะมาคุณผู้ชมอุ้ย อันลืมเปลี่ยนทีม แพ้รัวๆแน่ๆเลยอ่ะอันลืมเปลี่ยนทีมอ่ะ มาแล้วเราอยู่กันที่ประเทศวาโนะนี่มา15เพชรเนี่ยลืมเปลี่ยนทีมแล้วช็อปเปอร์ไม่สาย Attack สโมเกอร์ไอตัวเนี้ยเลเวล1นะคุณผู้ชมยังไม่ได้อัพเวลให้มันเลยเมื่อกี้ว่าอันไปทำภารกิจเก็บเพชรนะเอามันเป็นตัวเสริมเฉยๆอะลืมเปลี่ยนทีมไอ้บ้าเอ้ยนี่ถ้าเล่นออกมาเละก็ปกติกูก็เล่นเละอยู่แล้วนะมาแล้ว 94,000เฮ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่ดีนะใส่จี้ให้ช็อปเปอร์อยู่อะ 94,000 กับ 95,000 ห่างกันยังไม่ถึงพันเลยคุณผู้ชมต้องรอดวะมาเดี๋ยวเราจะตรงไปไอ้ตรงกลางเลยนะคุณผู้ชมเราจะตรงไปที่ธงตรงกลางเลยมารู้สึกกระตุกกระตุกอุ้ยแบตเหลือ 1% บ้าไปแล้วแบตเหลือ 1% ขอชาร์จก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวแม่งดับช็อปเปอร์ไปอุ้ยโอ้ my god หน่อยแน่แป๊บนึงกระเด็นไป โดนไหมเนี่ยไม่รู้โดนไม่โดนไม่รู้เว้ยแม่งตัวหนังสือก็บังเลือดด้วยอ่ะลูวี่ โอ้โหฮัลโหลเมื่อกี้เราโดนอะไร <laughs> ตาเยี่ยวไอ้บ้าโอเคเราชาร์จแล้วนะชาร์จแบตแล้วสโมเกอร์เลเวล1อะ อยากร้องไห้อะอย่างน้อยก็ช่วยดึงธงได้มาสโมก โอ้ยคลิปนี้กูรู้เลยคลิปนี้จะชื่อคลิปว่าอะไรเมื่อฉันลืมเปลี่ยนทีมเนี่ยบ้าบอคอหอยพอกแล้วคือแบบกดแบบมั่นใจเลยนะเมื่อกี้ทีมเราไม่ค่อยมีใครไปดึงธงเลยเนาะทุกคนเล่นแบบไม่ได้เล่นสาย runner นะไอ้เหี้ยบ้าบอแพ้แน่ๆเลยไม่ต้องสืบแพ้แน่นอนตาเนี้ยแต่ไม่ได้เราต้องพยายาม คนเราจะมาแพ้ ง่ายๆมันเป็นไปไม่ได้เอ้ยโอเค มาตรงกลางเรามาดึงป้อมตรงกลางหน่อยแล้วกันเนาะโอเคมาดึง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 ตรงกลางแล้ว กูจะบ้าตายให้เพื่อนๆไปดึงข้างๆแล้วกันเนาะโอ้แล้วเหมือนเรามั่นใจมากกับฝีมือในการต่อสู้โจมตีเข้าหนึ่งไม่ต้องสืบว่าจะแพ้หรือชนะแพ้แน่นอน 1,000,000% คาตากุลี ช่วยหน่อยเราได้แค่แบบต้านไว้อะคุณผู้ชม ต้านได้แค่นี้แหละมากกว่านี้ไม่ได้แล้วโอ้ยชิบหายแล้วไปดึงข้างๆแล้วกันตอนนี้ธงเรามีแค่2คุณผู้ชมงามไส้มากเลยทุกคนช่วยสนใจธงก่อนอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งทำอะไรสนใจธงก่อนนะจ๊ะระเบิดอ้าวไม่ระเบิดไม่ทันด้วย ฉั <gasps> นอยากร้องไห้ ฉันอยากร้องไห้ฉันอยากกินน้ำเต้าหู้เกี่ยวอะไรกับน้ำเต้าหู้ก็ไม่รู้โอ้ยได้5เพชรว่ะคุณผู้ชมเราลองไปสุ่มแบบจิ้มสัก 2-3 รอบไหมจิ้มแบบเปล่าๆคืออย่างนี้คุณผู้ชมเพโรน่ามันมีให้สุ่มแบบ5เพชรปะเอ้ยมัน5เพชรหรือ10เพชรนี่ใน5เพชรน่าจะได้3ครั้งสมมติแบบกดปุ๊บเอ้ยได้อย่างเงี้ยโอ้โหโคตรฟุกเลยนะเว้ยลองดูได้ไหมเนี่ยไม่ได้เอามาทำไมอะตัวเนี้ยมีเยอะแล้วเนี่ยเฮ้ยได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่ได้บ้าบออีกครั้งหนึ่ง แต่สุ่มแบบเนี้ยคุณผู้ชมแม่งไม่มีทางที่จะได้อะเอาจริงๆต้องแบบเป็นคนที่ดวงดีมากๆอะถึงจะได้ เอา <gasps> อันได้4ดาว อุ้ยอันได้4ดาวอุ้ยเนี่ยคุณผู้ชมมันจะแตกต่างกันถ้าสมมติได้แบบได้ดาวอื่นนะถ้าได้4ดาวเส้นทางมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยเฮียจะได้ตัวอะไรอ่ะอ๋อ ได้ในได้ลูฟี่แบบร่างนี้กำลังจะบอกว่าเอ้ยถ้ามันได้4ดาวนี่แบบน่าจะฟุกมากๆแต่แม่งไม่ได้เพโรน่าไอเสียงกงกงแกงแกงนี่มึงก็กงกงแกงแกงทั้งวันเลยนะเนี่ยอันก็เห็นแม่งทำทั้งวันแล้วเนี่ยกูจะบ้าตายเอาเป็นว่าได้4ดาวตั้ง2ตัวคุณผู้ชมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ อะไรอะไม่ได้เพโรน่าก็ตามเฮ้ยเอาเพโรน่าตัวนี้ไปเล่นก่อนมา เอามาเล่นโหมด Survival 100 คน อยากได้เพโลน่าร่างนั้นมากเลยอะไม่รู้ดิ แต่อันเอาจริงๆอันไม่ใช่ติ่งเพโลน่านะ แต่เพื่อนอันนะแม่งมันชอบชอบแบบชอบชอบเพโลน่ามันเพโลน่าแบบไม่รู้ว่ะ บางคนมันก็ชอบก็คือชอบมากๆอะเนาะ แป๊บนึงใจเย็นๆดิเว้ยเพโลน่าตัวนี้ก็เป็นตัวโจมตีไกลด้วยนะเนี่ย ไม่ต้องขายของคุณผู้ชม อันยังไม่ได้เรียนรู้ skill มันอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นคลิปนี้อย่าหวังว่าจะได้ความรู้จากอันเลย ไม่มีทาง โอเค ยิงไปยิงไป เอาจริงๆเพโลน่าอันก็ชอบมันอยู่นะแบบ ตอนมันสู้กับอุซบอะแม่งฮาฮาแบบฮามาก เขาเรียกอะไรสลับกันตอแหล แล้วยิงแม่งไม่ค่อยเข้าด้วยนะ ตัวเนี้ยเลเวลแค่ 31 เพโลน่าคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าทำไมคนอื่นเล่นแล้วแบบแลดูโหดโหดทำไมอันเล่นดูกากมากเลยโอเค เรียบร้อย ผีใหญ่ผีใหญ่ โดนผีใหญ่ไป skill ผีใหญ่ skill ผีน้อย โอ้เฮลไมโป้ใจเย็นๆสิเว้ยตบโอ้ยตายแล้วเฮ้ยใจเย็นๆ เราเนี่ยใจเย็นๆ ไม่ใช่ใครหรอก แต่เอาจริงๆเพโลน่าในอนิเมะมันมี skill หนึ่งที่ไม่ใช่เหรอที่แบบไม่สามารถโจมตีเพโลน่าเข้าเลยเว้ยเพราะแบบเหมือนเป็นการถอดจิตอะแล้วแบบศัตรูไม่สามารถโจมตีเพโลน่าเข้าเลยอะแต่ภายในเกมนี้รู้สึกทำไม่ได้รู้สึกแบบฮัลโหลเพโลน่าเลือดแบบบางมากเกราะก็ไม่มีโอ้โหมันก็โจมตีแรงอยู่นะตีไปตีมาก็รู้สึกแรงเหมือนกันเนาะแต่ก็รู้สึกเบาไปในทางเดียวกัน <laughs> ไบโพล่าแดกสรุปจะชมหรือจะด่าอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงยิงไปยิงโอ้ยอย่าโอ้ยใจเย็นๆสิเว้ยตุ๊บเรียบร้อยมาอยากได้เพโลน่าอยากได้เพโลน่า time skip 2 ปีอยากได้เพโลน่า time skip 2 ปีเฮ้ยบ้าเอ้ยไหนบอกว่าน้องๆบอกว่าแบบเวลาแบบเปลี่ยน account แล้วแบบจะสุ่มได้ตัวที่แบบ4ดาวเยอะขึ้นแต่ก็ไม่เถียงแล้วก็สุ่มได้เยอะขึ้นจริงๆคุณผู้ชมสุ่มได้เยอะกว่าแบบ account ก่อน account ก่อนนี่โอ้ ไม่ได้เลยคือไม่ได้คือไม่ได้ไม่ได้คุณผู้ชมแต่คือ account ใหม่ก็คือก็รู้สึกว่าได้ตัวละครสี่ดาวที่แบบบ่อยขึ้นแต่คือแบบก็ไม่มีเวลาไปอัพนะเนาะมันได้เยอะเกินได้เยอะเกินก็บ่นได้น้อยไปก็บ่นนะอะ โอ้ยตายเลือดเหลือ 1,500เอาผีใหญ่ไปนี่มีฮอกมีฮอกคุณผู้ชมอ่านว่าเพโลน่ากับมีฮอกอ่ะมันต้องมี something มันต้องมีแบบบางอย่างแน่ๆเลยมันอยู่ด้วยกันอ่ะคุณผู้ชมแล้วแบบภาคล่าสุดอ่ะไอมีความรู้สึกว่าไอที่เพโลน่ามันจะไปหาโมเรียที่เป็นหัวหน้าเก่าของเพโลน่าแล้วแบบมีฮอกมันแบบเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นห่วงใช่ปะ ตายเลยเป็นห่วงห่วงมากห่วงกับผีเนี่ยสิอันก็แอบจิ้นอยู่นะคู่เนี้ยรู้สึกน่ารักดีโอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ไม่ได้สาระ อะไรสักอย่าง ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ที่สำคัญกด Subscribe ให้อันด้วยคุณผู้ชมอันมีเพจแล้วมี IG ส่วนตัวของอันนี้แหละสามารถไปติดตามได้ไม่จำเป็นที่แบบ คุยกันแค่ใน YouTube แพลตฟอร์มอื่นก็คุยได้โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า